าการจัดการนวันนี้เนี่ยก็เราอยากมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการนำเทคโนโลยีจากตา่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลีนหรือประเทศต่างที่อยู่ในเชียของเราหรือท้องย่ปเอาเข้ามาในกายทอดเราเรนาเาา้นทาที่เป็นพิษแต่สิ่งพลังทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลังงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของงาหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของการจัดการสิ่งแวดล้อมต่อไปในการที่จัฒนาเพราะฉะนั้นเราจะเน้นอยู่ห้าห้าเรื่องด้วยกันแต่ว่านนที่นี้ทั้งหมดที่เราใช้ในห้าเรื่องนี้ ก็ดยเป็นภาษีคาร์บอนที่เป็นการเป็นหนึที่ใช้ในการลดคาร์บอนเครดิตเป็นเอ่อหนึ่งที่ใช้ในการลดลดคาร์บอนคาร์บอนฟุตปรินต์นะครับแล้วก็เครดิตคาร์บอนเครดิตได้ที่นี่นะครับก็เป็นการเปิดโอกาสให้ทั้งภาคเอกชนภาครัฐบาลเนี่ยได้มีโอกันพบปะกันแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันจะมีการร่วมพัฒนาการร่วมกันลงทุนกันในใน เทคโนโลยีที่เป็นสีเขียวต่อไปในในการจัดครั้างนี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าในเราจัดครั้างนี้เป็นั้งที่2แล้วนะครับในครั้งแรกเนี่ยนะครับก็มีบริษัทที่เข้ามาร่วมในงานของเราเนี่ยก็จำนวนหนึ่งแต่พอมาครั้งที่2นี่ก็เพิ่มมากขึ้นแต่ที่สำคัญคือเราเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเ,เกิดอิมแพกที่จะมีคนจำนวนมากเข้ามาดูนะครับแต่ว่าเราหวังผลต่อไปว่ามาันจะเป็นความร่วมมือระหว่างบริษัทที่เข้าร่วมด้วยกัน เพราะอย่างในครั้งที่แล้วเนี่ยก็เกิดความร่วมมือในการจัดตั้งบริษัทร่วมกันระหว่างไทยกับจีนในการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะไม่ว่าจะตั้งการจัดสิ่งแวดล้อมการจัดการพลังงานต่างๆที่เยอะเลยหลายบริษัทเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นเพราะนั้นในปีนี้เราก็คาดหวังว่ามันควรจะมีการร่วมมือกันอย่างนี้ในการที่จะตั้งบริษัทเหล่านี้ร่วมกันเพิ่มมากขึ้นครับแล้วก็การร่วมมือในสัญญาแบบนี้ก็จะเป็นการตั้งความร่วมมือที่เป็นเป็นวินวินโซลูชันไม่ใช่ใคร ใช่ค่อยๆเองไม่งข้เป็นๆอีกข้างหนึ่งในในงานนี้จริงๆแล้วก็มีแรงหลักๆเนี่ยมันจับโดยสมาคมยุทธศาสที่ไทยจีนในขณะเดียวกันเนี่ยทางยุทธที่สุราษฎร์พัฒน์เนี่ยชื่อนมือที่ที่ร่วมในการจัดตั้งสมาคมเราก็เลยเชิญประเทศของเราอย่างเช่นประเทศเกาหลีนะครับก็จะมีนักวิทย์ของเกาหลีเข้ามาสแสดงด้วยทางมีที่มีจากเยอรมันบ้างอะไรองเงี้ก็คือ ตอนนี้เราอยากจะ่อกว่าในการที่เราทํางานงหมดเนียเราก็ไม่มีอะไรมากเลยก็อย่างเราอยากให้โลกใบนี้เป็นมีตรกสิ่งแวดลอมมากขึ้นการใช้การผลิตตา่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตการให้บริการตา่ตางๆเพือเกิดคุประโยชน์ภาษาอ,อย่างกีะตามเนี่ยแต่ถ้าเกิดสิ่งแวดล้อมไม่อยู่หรืออยู่กบเราไม่ได้ เราก็คงจะลำบากเราก็มีข้อมูนยังไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะทำเกิดความรู้สอกยางยั่งยืนในการพี่จาภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันนะครับที่ดินกับสิ่งแวดล้อมก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นนักลงทุนนะครับอยากเชิญชวนคนไทยทุกท่านที่จะมาดูแรืวัตกรรมต่างๆที่ประเทศต่างๆที่นำมาแสดงในงานนี้เขาสามารถที่จะเอามาบางทีท่านอาจจะเอาไปใช้ในในชีวิตประจำวันหรือว่าในกิจการต่างๆของท่านได้ ก็เป็นนวัตกรรมที่แล้วก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ค้นพบใหม่หรือว่าเป็นสิ่งประดิษใหม่ๆที่เกิดขึ้นแต่รวมทั้งนอกจากในต่างชาติแล้วนี่ของประเทศไทยก็มีหลายอย่างเลยนะครับ นะครับที่ทำเดยขาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับรก,ก็เข้ามาร่วมในการงานนี้ก็เียขาวอะไรมากนะครับเพราะนั้นก็เชิญท่านมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับหรือว่าท่านมีโจทย์อะไรนะครับคิดอะไรไม่ออกเขาบอกขาอะไรได้ในางานนี้ครับว่าอยากจะพัฒนานวัตกรรมด้านไหนและเรามีนักวิชาการต่างๆอะไรต่างๆแต่ก็ส่วนภาษาที่วงในโฟมโพสของเราเนี่ยก็อ,อยากจะรับประดูกน่าเนี่ยช่วยกันดังกันนะครับ